ปริศนาสุดขอบเอกภพ The Edge Anomaly บทนำ รูหนอนหมายเลขศูนย์ ปีคศ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า มนุษยชาติไม่ได้เพียงแค่มองขึ้นฟ้าอีกต่อไป หลังจากศตวรรษแห่งความขัดแย้งและวิกฤตสิ่งแวดล้อม โลกได้เปลี่ยนผ่านจากความล่มสลายสู่การฟื้นฟู และรวมกันภายใต้สหพันธรัฐเทคโนโลยีโลก World Technocratic Union W T U การสำรวจอวกาศกลับมาอีกครั้ง แต่คราวนี้ด้วยเหตุผลที่แตกต่าง เมื่อ สิบสอง ปีก่อน กล้องแรงโน้มถ่วงรุ่นที่ หก ที่โคจรรอบดาวเคราะห์น้อยเซรีส ตรวจพบสิ่งที่ไม่น่าจะมีอยู่ การบิดเบี้ยวของกาลอวกาศที่มีความเสถียรยาวนานเกินกว่าทฤษฎีใดจะอธิบายได้ รูหนอนถาวร ซึ่งไม่ได้เพียงแค่ทะลุไปอีกจุดในเอกภพ แต่ข้ามไปยังอีกเอกภพหนึ่ง หรือจักรวาลคู่ขนานที่ไม่มีผู้ใดอาจรู้ได้ สหพันธรัฐตั้งชื่อมันว่า รูหนอนหมายเลขศูนย์ Wormhole ศูนย์ พิกัด ขอบนอกของระบบสุริยะ ดาวพลูโตด้านมืด สถานะ คงที่ และเปิดตลอดเวลา ภารกิจโอดิเซียส ยานโอดิเซียสเป็นโครงการแรกของมนุษยชาติที่ส่งสิ่งมีชีวิต มนุษย์ และหุ่นยนต์ปัญญาประดิษฐ์ เข้าไปสำรวจภายในรูหนอนหมายเลขศูนย์ พร้อมด้วยระบบจัดการยาน เอ ไอ ที่พัฒนาความสามารถตัดสินใจได้เสมือนมนุษย์ ชื่อว่า อากัส ทีมสำรวจ สี่ คนประกอบด้วย ดรราเชลซุน อายุ สามสิบสี่ ปี นักฟิสิกส์เชิงทฤษฎี หัวหน้าทีม ผู้กองอีธานเวลส์ อายุ สามสิบแปด ปี อดีตทหารหน่วยพิเศษ ผู้นำภาคสนาม ดรเค อาคาวะ อายุ สามสิบสอง ปี นักจิตวิทยาอวกาศ โนอา เอ็น โอ เอช หุ่นยนต์รุ่นรูปร่างมนุษย์ โอเมก้า เอ็กซ์ สิบเอ็ด ผู้มีสติปัญญาและความสงสัยใกล้เคียงมนุษย์ รวมถึงหุ่นยนต์วิศวกรสนับสนุน และอุปกรณ์ยังชีพครบครัน สิ่งที่รออยู่อีกฟาก เมื่อยานโอดิซีสทะลุผ่านรูหนอน พวกเขาไม่ได้พบดวงดาวแปลกตา หรือเผ่าพันธุ์มนุษย์ต่างดาวตามนิยายวิทยาศาสตร์ แต่กลับพบกับโครงสร้างขนาดใหญ่มหึมา ขนาดของมันใหญ่เทียบเท่ากาแล็กซี่ โครงสร้างที่เรียงตัวกันอย่างมีระเบียบ เหนือกว่าฟิสิกส์ใดจะอธิบายได้ ราวกับมันตั้งใจถูกออกแบบ และสิ่งที่น่าสะพรึงยิ่งกว่านั้นคือ มันดูเหมือนยังเปิดทำงานอยู่ ขณะที่เวลาของพวกเขาในระบบใหม่นั้นเพิ่งเริ่มต้น การวัดค่ากาลเวลาเริ่มแสดงสัญญาณผิดปกติ เช่น เวลาเดินเร็วขึ้นเฉพาะในบางพื้นที่ และพวกเขาเริ่มได้ยินเสียงที่ไม่สามารถตรวจจับได้ผ่านอุปกรณ์ แต่ทุกคนในทีมรู้สึกตรงกัน สิ่งที่เริ่มจากภารกิจสำรวจ กลับค่อยๆ กลายเป็นเกมของเอาตัวรอด และคำถามที่ไม่มีคำตอบ ใครสร้างโครงสร้างนั้น มันมีอยู่ก่อนเอกภพนี้หรือไม่ และที่สำคัญที่สุด ทำไมมันถึงดูเหมือนว่ากำลังจ้องมองพวกเขาอยู่ ตอนต่อไป ตอนที่หนึ่ง การผ่านพ้น